คุยเลยลูก คุยให้ย่าหลางกับย่านงฟังแล้วเร็วๆคุยให้ย่าหลางกับย่านงฟังแล้ว ไม่อยากกินนมเลยอยากจะเล่นกับคุยย่า อ่า ขี้คุยมาก นั่นน่ะนั่นน่ะ ขี้คุยมากเลย ฮะ เออเออเออ ป่านเพิ่นเว้าเป็ด <laughs> เออ เออเออเลย <laughs> ป่านเพิ่นเว้าเป็น เออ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  ฮะ เออ เออ เออมากินนม เออลูกอะ เออ เขาถีบย่าทำไมล่ะ เออเออเออลูกเออเออเออคนขี้คุย อ๋อลูกอะ อ๋อลูกอะ เดี๋ยวย่านงดุอ่ะเป็นสุภาพสตรีพูดเสียงดัง <laughs> ย่านงยิ่งเรียบร้อยอยู่ <laughs> เป็นสุภาพสตรีห้ามพูดเสียงดัง <laughs> เดี๋ยวย่าจะอัพโหลดไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ